สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเฮียต้าบ้าบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆวันนี้ครับประจำวันที่ สี่ มีนาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ก่อนจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับทางช่อง YouTube ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะครับเพียงฝากครั้งแรกครับสามนะครับรับคืนไปเลยครับหนึ่งนะครับฝากสามรับคืนหนึ่งครับแต่ว่าครับต้องบอกนะครับว่ามาจากช่อง YouTube ครับท่านก็ได้รับโปรโมชั่นรับคืนไปหนึ่งทันทีแบบฟรีๆนะครับแต่ต้องคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ คู่แรกของเราในวันนี้ครับจะอยู่ใน ศึกดัตครับนะครับจะเป็นทางด้านอูเทคครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอาแจ็กอัสดัมครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าของวันนี้ครับเราดูสถิติทั้งสองฝั่งกันก่อนเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านอูเทคครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปสองนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดครับผลงานในช่วงหลังของพวกเขาครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านอาเจกอัสดัมครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับเป็นการชนะไปสองนัดและแพ้ไปถึงสามนัดนะครับอาเจกอัสดัมเนี่ยต้องบอกว่าทำผลงาน ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงหลังนะครับแต่ว่า ในลีกครับเขาก็ยังอยู่อันดับหนึ่งของตารางอยู่ดีนะครับส่วนภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับก็อยู่ในสภาพทีมที่พร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้เนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยพร้อมส่งผู้เล่นชุดหลักเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับเป็นทางอาเจกอัสดัมครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรครับห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาเป็นทางอาเจกที่เอาชนะไปได้ถึงสามนัดครับส่วนทางอูเทคเนี่ยเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับราคาเปิดมาให้ทางอาเจกอัสดัมเนี่ยครับต่อครึ่งควบลูกครับวันนี้ผมเชื่อว่าราคาแบบนี้ครับต่อสูงๆแบบนี้อาเจกเองเนี่ยพวกเขาไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับจัดไปเลยครับที่อาเจกครับราคา ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลูกหรือว่าครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับจัดไปครับ ส่วนในคู่ที่สองของเราในวันนี้นะครับก็ยังอยู่ จะอยู่ในศึกสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแฮมิลตันนะครับในเวลา ตีสองสี่สิบห้าของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองฝ่ายกันก่อนเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านกลาสโกเรนเจอร์ครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปสามนัดครับเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแถมผลงานในบ้านของพวกเขาครับไม่แพ้ใครมาเกือบจะยี่สิบนัดติดแล้วครับเป็นการชนะไปถึงสิบแปดนัดนะครับและเสมอไปสองนัดครับต้องบอกว่าฟอร์มในบ้านเดี๋ยวน่ากลัวจริงครับส่วนสภาพ ความพร้อมก่อนเกมนัดนี้ครับอยู่ในสภาพทีมที่สมบูรณ์ครับวันนี้เนี่ยพวกเขาพร้อมส่งผู้เล่นที่ที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านทีมเยือนสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการแพ้ไปสองนัดครับและเสมอไปถึงสามนัดนะครับต้องบอกว่าทางทีมเยือนเองเนี่ยฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับเป็นทางกลาสโกเรนเจอร์ครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นทางกลาสโกเรนเจอร์ครับที่ชนะไปได้ถึงห้านัดครับทาง แฮมิลตันเนี่ยพวกเขาไม่เคยเอาชนะทาง กลาสโกเรนเจอร์ได้เลยนะครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับราคาเปิดมา ให้ทางกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยต่อสองลูกครึ่งนะครับวันนี้ครับผมเชื่อว่ากลาสโกเรนเจอร์ที่ฟอร์มดีแบบนี้ครับแล้วได้เล่นในบ้านด้วยเนี่ยและจากสถิติที่เคยยิงที่เคยเจอกันมาเนี่ยพวกเขายิงเกินสามลูกอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับแทบทุกนัดครับวันนี้ผมเชื่อว่าทางกลาสโกเรนเจอร์เองเนี่ยที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่น่าพ่ายแน่นอนครับวันนี้ครับจัดไปที่กลาสโกเรนเจอร์ครับราคา สองจุดห้า จัดไปครับ ก็ก่อนจะเข้าไปสู่บทวิเคราะห์คู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับทางช่อง YouTube ของเราในตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาให้กับสมาชิกทางช่องของเรานะครับเพียงกดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับแล้วสมัครครั้งแรกนะครับสามครับรับคืนไปเลยครับฟรีๆหนึ่งนะครับเน้นนะครับฝากสามครับรับคืนไปฟรีๆหนึ่งครับเพียงบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับท่านก็ได้โปรโมชั่นอันนี้ไปไว้ใช้กันแบบฟรีๆนะครับคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกเฟรนช์ครับครับจะเป็นทางด้าน โอลิมปิกลียงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับในเวลาตีสามสิบนาทีของ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองฝั่งกันก่อนเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านโอลิมปิกลียงครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปถึงสี่นัดครับเสมอหนึ่งนัดครับต้องบอกว่า ทางโอลิมปิกลียงเองเนี่ยช่วงหลังเนี่ยพวกเขาเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะครับแถมผลงานการเล่นในบ้านครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปถึงสามนัดเสมอสองนัดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับเกมในบ้านต้องบอกว่าผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นการหลุดแพ้ให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมาสองประตูต่อหนึ่งเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับแพ้ทีมใหญ่ไม่น่าเสียหายเลยครับและเป็นการชนะไปถึงสามนัดครับเสมอหนึ่งนัดนะครับในห้านัดหลังสุดฟอร์มเนี่ยก็ร้อนแรงเรื่อยๆเลยครับส่วนภาพความพร้อมก่อนเกม ของทั้งสองทีมในวันนี้ครับก็อยู่ในสภาพทีมที่พร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้เนี่ย พวกเขาเนี่ยพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นทางโอลิมปิกลียงครับที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นทางปารีสนะครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าทางปารีสเนี่ยชนะไปสามนัดส่วนทางลียงเนี่ยเอาชนะไปสองนัดนะครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้านโอลิมปิกลียงครับผลงานในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำได้ดีก็ตามครับแต่ว่าวันนี้ครับพวกเขาจะต้องมาเจอทีมเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับแล้ววันนี้ครับเป็นศึกฟุตบอลถ้วยจริงซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยใครแพ้ก็ต้องตกรอบไปวันนี้ผมเชื่อว่าทางปารีสเองเนี่ยพวกเขาไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอะไรครับวันนี้ผมเชื่อว่าเขาต้องเน้นเพื่อจะเอาชนะและผ่านเข้ารอบไปในนัดนี้นะครับจัดไปเลยครับที่ทางปารีสราคาต่อครึ่งควบลูกครับจัดไปครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลของเฮียในวันนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับและถ้าหากท่านใดครับสนใจสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบ ครับที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับท่านก็ได้ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณระบบ เอ ไอ แบบนี้ครับไปไว้ใช้กันแบบฟรีๆนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้อย่าอย่าลืมนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านใต้ครับแล้วไปสมัครกันเลยครับฝากครั้งแรกเนี่ยสามครับรับคืนไปเลยหนึ่งเพียงบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับแต่อย่าว่าอย่าลืมนะครับต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับเท่านี้ท่านก็ได้รับโปรโมชั่นนี้ไปไว้ใช้กันแบบฟรีๆครับสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ